ล้มได้ก็ลุกได้อย่างสตรอง สวัสดีครับ วันนี้มิสเตอร์แฮปปี้ได้เจอบทความดีๆ กล่าวถึงวิธีรับมือกับความผิดหวังของ goodlifeupdate.com มาครับ ซึ่งอ่านแล้วก็น่าประทับใจ จึงอยากนำมาถ่ายทอดต่อ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันบ้าง ซึ่งหลายคนช่วงนี้อาจต้องเผชิญกับเรื่องหนักหน่วง จากผลกระทบของโควิดระบาดกันพอสมควร บางคนก็อาจล้มไม่เป็นท่าเลย ล้มแล้วไม่เป็นไรนะครับ ล้มได้ก็ลุกได้ The show must go on เราก็ต้องสตรองกันต่อไปครับ ไม่ว่าใครก็ต้องเคยเผชิญกับความผิดหวังมาด้วยกันทั้งนั้น ไม่มากก็น้อย แต่สิ่งที่ทำให้คนแต่ละคนแตกต่างกัน คือวิธีการจัดการและวิธีรับมือกับความผิดหวัง การเผชิญหน้ากับความผิดหวัง ผลกระทบที่ได้รับเมื่อต้องพบเจอกับความผิดหวัง และการดำเนินชีวิตของเราหลังจากที่ต้องเผชิญกับความผิดหวังนั้น ความผิดหวังนั้นได้ฝากหรือทิ้งอะไรไว้กับเราบ้าง และเราจะสามารถก้าวข้ามผ่านความผิดหวังนั้นไปได้อย่างไร แล้วจะเริ่มจากตรงไหนก่อน ไปฟังกันต่อเลยครับ 1. ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น สิ่งแรกที่สำคัญมาก และควรทำเป็นอันดับแรกๆ คือการยอมรับความจริง ว่าความผิดพลาดนั้นได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆ ลองมองความผิดพลาดนั้นตามความเป็นจริง โดยปราศจากอคติ เมื่อเรามองเห็นสถานการณ์ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมุมกว้าง อย่างเป็นกลาง ปราศจากอคติเคลือบแฝง เราก็จะสามารถมองเห็นภาพรวมของปัญหาที่เกิดขึ้น พบเจอต้นเหตุของปัญหา เพื่อที่จะได้สามารถคิดหาวิธีการรับมือ และจัดการกับความรู้สึกผิดหวังนั้นได้ 2. หยุดโทษตัวเอง หยุดกล่าวโทษตนเองในสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว และไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้อีกต่อไป การโทษตัวเองมีแต่จะทำให้เราจมอยู่กับความรู้สึกผิดมากขึ้นไปอีก และไม่ว่าเราจะกล่าวโทษ ตีอกชกตัวมากเพียงใด เราก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีตได้ แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ คือยอมรับว่าเราพลาดไปแล้ว และเลิกดราม่าโทษตัวเอง หันมาพิจารณาและเรียนรู้ในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั้น แล้วก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็งต่อไป 3. สิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ย้อนเวลากลับไปแก้ไขไม่ได้ ไม่ว่าความผิดพลาดนั้นจะยิ่งใหญ่แค่ไหน แน่นอนว่ามันได้เกิดขึ้นไปแล้ว และนี่คือความจริงที่ต้องยอมรับว่า เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้อีก ไม่ว่าคุณจะกล่าวโทษ ตีอกชกตัวมากเพียงใด ความจริงก็คือ เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไป แก้ไขความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีตได้อีกต่อไปแล้ว เมื่อคุณยอมรับความจริงข้อนี้ได้ คุณก็จะสามารถลด ละ และเลิกคิดหมกมุ่นถึงความผิดพลาดในอดีต แต่จะหันมาเรียนรู้ที่จะแก้ไขในสิ่งที่ยังสามารถแก้ไขได้ และเดินหน้าต่อไปอย่างฉลาด และเติบโตมากยิ่งขึ้น 4. ก้าวต่อไปข้างหน้า สิ่งที่ผ่านไปแล้วให้มันผ่านไป มาเริ่มต้นใหม่ ก้าวเดินต่อไปอย่างเข้มแข็งกันดีกว่าครับ อย่าลืมเชื่อมั่นในตัวเอง และให้กำลังใจตัวเองให้มากๆ นำความผิดพลาดและความผิดหวังที่เคยพบเจอ มาเป็นบทเรียนในการดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไม่ประมาท แล้วเดินหน้าต่อไปอย่างไม่ท้อถอย วันนี้เราล้ม เพราะเราไม่รู้ว่าตรงนี้ลื่น แต่ตอนนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าตรงนี้ลื่น เราก็จะเข้าใจว่าพื้นแบบนี้ทำให้ลื่นล้ม ต่อไปก็จะสังเกตทางข้างหน้าเป็นแล้วว่า พื้นสัมผัสแบบนี้เราอาจลื่นล้มได้ แล้วเราก็จะระวังได้เองครับ 5. ทำให้เต็มที่แล้วพอใจกับผลลัพธ์ การก้าวเดินต่อไปของเราใช่ว่าจะราบรื่นไร้อุปสรรคหรือปัญหาใดๆเสมอไป ก้าวเดินอย่างเข้มแข็งดำรงตนอยู่บนความไม่ประมาททำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุด แล้วพึงพอใจกับผลลัพธ์ของความพยายามนั้น ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร ก็ถือว่าเราทำดีที่สุดทำเต็มที่แล้ว อย่างน้อยก็ไม่หันกลับมานั่งเสียดายว่า รู้อย่างนี้เราทำเต็มที่กว่านี้อีกนิด เราก็สำเร็จแล้ว ที่สำคัญใส่ความสุข กับสิ่งที่เราทำแล้วสู้ต่อไปนะครับ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้ครับ สู้ๆครับ
หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับ